สมเด็จพระติสสะอุบัติ ครั้นศาสนาของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว จึงสิ้นกาลแห่งสาวรกัปนั้น เมื่อกาลแห่งสาวรกัปนั้นหมดสิ้นไปแล้ว พอเริ่มต้นกัปใหม่ก็กลายเป็นสุญญกัป ไม่มีสมเด็จพระพุทธเจ้ามาตรัสเสียอีกสองมหากัป จึงทำให้โลกเรานี้เว้นว่างห่างจากพุทธกาลมาช้านาน แล้วทีนั้นจึงมีมันทกัปหนึ่งบังเกิดขึ้น ทรงไว้ซึ่งพระพุทธเจ้าสององค์คือ 1. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎติสสะพุทธเจ้า 2. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎมหาปุตสะพุทธเจ้า ในกาลเมื่อสมเด็จพระมิ่งมงกุฎพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกแล้ว พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญพระพุทธจริยา